สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพี่เรคนเดิมนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 กันแล้วนะคะ ไหนเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า วันนี้เนี่ยครูพี่เรอยู่ส่วนไหนของภาพนี้เอ่ย มีใครสังเกตเห็นบ้างไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูพี่เรเนี่ยมาเป็นนางเงือกอยู่ใต้ท้องทะเลค่ะ และครูพี่เรอยู่ใต้ท้องทะเลแบบนี้แล้วเนี่ย วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับสัตว์ใต้ท้องทะเลกันนะคะว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง และนอกจากชื่อภาษาไทยแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และคุณครูก็ยังมีเพลงสนุกๆนะคะ เกี่ยวกับสัตว์ใต้ท้องทะเลมาฝากเด็กๆกันด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังแล้วก็ไปเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดำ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 น้ำด้วยกันพร้อมสัตว์ใต้ทะเล ดำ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 มาเริงร่าด้วยกันพร้อมสัตว์ใต้ทะเล ทะเลแห่งนี้ช่างสวยจังปะการังคือที่พักพิงทะเลแห่งนี้ช่างสวยจริง ยิ่งว่ายยิ่งเห็นฝูงปลา
โอ้โหแมงกะพรุนจะวุ่นแสนสนุก
หมึกยักษ์ไม่มีกระดูกถูกแล้วนี่นา
ฉลามตัวกลมฟันคมเหมือนนักล่า
บกมาน้ำลันลาเข้ามาจบกัน
ไปกันเลย
ดำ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 น้ำด้วยกันพร้อมสัตว์ใต้ทะเล ดำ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 มาเริงร่าด้วยกันพร้อมสัตว์ใต้ทะเล ทะเลแห่งนี้ช่างสวยจังปะการังคือที่พักพิงทะเลแห่งนี้ช่างสวยจริง ยิ่งว่ายยิ่งเห็นฝูงปลา
เต่าน้อยขี้อายว่ายเร็วน่าดู
หนีบชับนะเจ้าปูสันสู้ดูทา
คุณหอยฮาเฮอางับทุกเวลา
เอางัดขึ้นมาเจ้าดาวทะเล ดำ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 ใต้ทะเล
เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้ในเพลงเนี่ยมีสัตว์ใต้ท้องทะเลชนิดไหนบ้างที่เด็กๆรู้จัก แล้วมีใครได้นับไว้บ้างไหมคะว่าเมื่อกี้ทั้งหมดในเพลงเนี่ยมีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย ถ้าไม่ได้นับก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับพร้อมๆกันนะคะ ในตอนที่เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ใต้ท้องทะเลนะคะเด็กๆ และคุณครูมีกติกานะคะว่าในขณะที่คุณครูนะคะกำลังอ่านชื่อคำศัพท์ของสัตว์ใต้ท้องทะเลเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังนะคะ และคุณครูเนี่ยจะอ่านให้เด็กๆฟังทั้งหมด2รอบด้วยกันค่ะ และเมื่อคุณครูอ่านออกเสียงจบหนึ่งรอบก็ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ และคุณครูก็จะอ่านให้ฟังอีกเป็นรอบที่สองก็ให้เด็กๆเนี่ยอ่านออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มกันที่คำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ ปะการัง ภาษาอังกฤษเรียกว่า coral เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ปะการัง coral อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปะการัง coral คำศัพท์คำที่สอง ปลา ภาษาอังกฤษเรียกว่า fish เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ปลา fish อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลา fish เก่งมากค่ะเด็กๆ คำศัพท์คำที่สาม แมงกะพรุน ภาษาอังกฤษเรียกว่า jellyfish เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ แมงกะพรุน jellyfish อีกครั้งหนึ่งค่ะ แมงกะพรุน jellyfish คำศัพท์คำที่ 4 แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าสัตว์ชนิดนี้คืออะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ สัตว์ชนิดนี้นะคะก็คือปลาหมึกนั่นเองค่ะ และปลาหมึกนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า octopus เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ปลาหมึก octopus อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลาหมึก octopus เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาถึงคำศัพท์คำที่ 5 กันแล้วค่ะเด็กๆ สัตว์ชนิดนี้คืออะไรคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆ น่าจะรู้จักนะ เยี่ยมมากค่ะ สัตว์ชนิดนี้นะคะก็คือ ฉลามนั่นเอง ฉลามนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า shark เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ฉลาม shark อีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉลาม shark และคำศัพท์คำที่ 6 นะคะเด็กๆก็คือ ม้าน้ำ ภาษาอังกฤษเรียกว่า seahorse ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ม้าน้ำ seahorse อีกครั้งหนึ่งค่ะ ม้าน้ำ seahorse เก่งมากค่ะเด็กๆทุกคน คำศัพท์คำที่ 7 นะคะเด็กๆก็คือ เต่านั่นเองเก่งมากค่ะ และดูจากในรูปใช่ไหมคะ เหมือนเขากำลังกางปีกบินอยู่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังใช้ขาว่ายน้ำอยู่นั่นเองนะคะ ไหนเด็กๆลองทำท่าเหมือนเต่าว่ายน้ำดูสิคะ เก่งมาก และคำว่าเต่านะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า turtle เด็กๆออกเสียงตามคุณครูช้าๆนะคะ เต่า turtle อีกครั้งหนึ่งค่ะ เต่า turtle เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ และคำศัพท์คำที่ 8 นะคะเด็กๆก็คือ ปู ภาษาอังกฤษเรียกว่า crab เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ปู crab อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปู crab คำศัพท์คำที่ 9 ก็คือ หอยนั่นเองนะคะ หอยเนี่ยเขาก็จะมีเปลือกที่แข็งๆใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วนะคะ และภาษาอังกฤษนะคะเราเรียกว่า shell เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ หอย shell อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอย shell คำศัพท์คำที่ 10 คือ ดาวทะเล ภาษาอังกฤษเรียกว่า starfish เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ ดาวทะเล starfish อีกครั้งนะคะ ดาวทะเล starfish เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ และเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ใต้ท้องทะเลจากในเพลงกันจนครบแล้วนะคะเด็กๆ สรุปแล้วในเพลงของเราเนี่ยมีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคะ เก่งมากค่ะเด็กๆทั้งหมด 10 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมานับจำนวน1ถึง10 นะคะ แล้วก็ทำมือแสดงจำนวนไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะเด็กๆทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยค่ะ ชื่อกิจกรรมว่า สัตว์ที่น่าสนใจใต้ทะเลนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้จะเป็นกิจกรรมขยำกระดาษนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กๆนะคะ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมือเนี่ยให้แข็งแรงค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องไปดูอุปกรณ์และก็ขั้นตอนการทำกันก่อนนะคะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างและมีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ
ไหนเด็กๆลองช่วยคุณครูนับสิคะว่า อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีกี่อย่าง เก่งมากค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ ภาพสัตว์ใต้ทะเลที่เด็กๆสนใจนะคะ 2 ก็คือกระดาษแข็งหรือว่ากระดาษขาวเทาค่ะ 3 นะคะ กระดาษสี 4 กาว และ 5 สีไม้หรือสีเมจิกสำหรับตกแต่งค่ะสำหรับขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนที่1เนี่ยก็คือปริ้นภาพสัตว์ใต้ท้องทะเลลงบนกระดาษ A4 แล้วนำไปติดบนกระดาษแข็งหรือว่ากระดาษขาวเทานะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้เลยนะคะสำหรับภาพนะคะสัตว์ใต้ท้องทะเลเนี่ยคุณครูนะคะจะมีไฟล์ภาพนะคะแนบไปให้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะเลือกคนละ1ชนิดนะคะมาทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะทำสัตว์ชนิดอื่นที่ไม่ใช่ที่คุณครูส่งไปให้นะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคุณครูขอให้เป็นสัตว์ใต้ท้องทะเลนะคะ ส่วนกระดาษแข็งหรือว่ากระดาษขาวเทานะคะ ก็ควรจะตัดให้มีขนาดเท่ากับกระดาษ A4 ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ให้เด็กๆทากาวที่ภาพ จากนั้นขยำกระดาษสีเป็นก้อนกลมๆ แล้วนำไปแปะลงบนกระดาษที่ทากาวไว้แล้ว ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ และถ้าเด็กๆสังเกตก็จะเห็นว่าในคลิปของคุณครูนะคะ คุณครูนะคะได้ทำการตัดกระดาษนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการขยำนะคะ แล้วก็ก้อนกระดาษที่เราขยำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปด้วยค่ะ และถ้าหากว่ากระดาษที่เราขยำแล้วนะคะไม่ติดแน่นเข้าด้วยกันนะคะ เราก็สามารถทากาวได้นะคะ เหมือนของคุณครูเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทำแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปนะคะ เด็กๆสามารถพักไปทำกิจกรรมอื่นได้นะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำต่อค่ะ และขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อเด็กๆขยำกระดาษมาแปะในภาพจนครบแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามตามจินตนาการได้เลยค่ะ
และเมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆไปทำกิจกรรมขยำกระดาษกันได้เลยค่ะ และก็เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเด็กๆทำชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เด็กๆถ่ายภาพนะคะคู่กับผลงาน พร้อมทั้งใส่ชื่อจริง ชื่อเล่นนะคะ แล้วก็เลขที่นะคะส่งมาให้กับคุณครูด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสนุกกับการทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ เด็กๆทุกคน คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย